มันต้องมีสักวันที่เป็นวันของเรา การที่เราซื้อหงซื้อหวยน่ะ มันต้องมีสักวันที่เป็นวันของเรา คนเราต้องอยู่ด้วยความหวังสิ ทุกคนน่ะมันต้องมีความหวังอยู่แล้วแหละ เธอไม่ต้องห่วงเขาดอก เข้าใจไหม เธอไม่ต้องห่วงฉันด้วย มันซื้อพอได้ลุ้นน่ะ มันได้ซื้อพอได้ลุ้นไปกับเขา มันก็มีความสุข พอได้ลุ้นไปตับตาพองวดงวดน่ะเข้าใจบ่พอได้เสียววับวับเสียวหอนทองวับวับพอได้ลุ้นกับเขาน่ะ
พอได้เสียว
เธอไม่ต้องห่วงหรอก มันต้องมีสักครั้งแหละ ถูกสิบบาทยี่สิบบาท อุ้ยดีใจจะตายเหมือนถูกเป็นสิบล้านยี่สิบล้านเธอ
อันหวยนี่ มื้อใดสิเซาคิดว่ามันสิรวยญ้อนหวยบ่
ถามฉันเป็นภาษาไทยกรุณาถามฉันเป็นภาษาไทยภาษาไทยกดหนึ่งค่ะ กดหนึ่งค่ะ
ไอ้หวยนะ
ภาษาไทยค่ะ มาอ่านจังไดค่ะพูดภาษาไทยไม่มีคำว่าอ่านค่ะ
เอาบ่
เอาไหม
ไม่หวยอ่ะ
เออ
หวยอ่ะเธอเมื่อไหร่จะเลิกซื้อ เห็นว่าจะเลิกจะเลิก มันสิยั่ว
มันมันจะรวยเธอพูดเป็นภาษาไทยค่ะ
ว่าอะไร เอาใหม่
เอามันมีตกมันย่อมพลาดค่ะ มันย่อมพลาดค่ะว่าภาษาไทยตกลาวมันย่อมพลาดค่ะ เอาไหมเทคสอง
ไม่หวยอ่ะเธอเมื่อไหร่จะเลิกซื้ออ่ะ
เออ มันเลิกไม่ได้หรอกค่ะหวยน่ะมันเลิกไม่ได้หรอกค่ะ
เธอคิดว่าสิรวยย้อนหวยเหรอ
<laughs>
เฮ้ย
รวยไม่รวยคนเขารวยกันเยอะแยะทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะเขาถูกกันคนละสามสิบสี่สิบล้านหกสิบล้านนะบ่เห็นบ่ไม่เห็นหรอเธอไม่ต้องห่วงฉันหรอกมันต้องมีสักวันที่เป็นวันของเราการที่เราซื้อหงซื้อหวยน่ะมันต้องมีสักวันที่เป็นวันของเราคนเราต้องอยู่ด้วยความหวังสิทุกคนน่ะมันต้องมีความหวังอยู่แล้วแหละเธอไม่ต้องห่วงเขาดอกเข้าใจไหมเธอไม่ต้องห่วงฉันด้วยมันซื้อพอได้ลุ้นน่ะมันได้ซื้อพอได้ลุ้นไปกับเขามันก็มีความสุขพอได้ลุ้นไปตับตาพองวดงวดน่ะเข้าใจบ่พอได้เสียววับวับเสียวหอนทองวับวับพอได้ลุ้นกับเขาน่ะเธอไม่ต้องห่วงหรอกมันต้องมีสักครั้งแหละถูกสิบบาทยี่สิบบาทอุ้ยดีใจจะตายเหมือนถูกเป็นสิบล้านยี่สิบล้านเธอ
ว่าอะไร พอได้เสียว ไอ้ไอ้เขียดตัวหนึ่งนี่โอ
ดี้ใจดีใจดีใจเธอมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนซื้อหงซื้อหวยเธอมันไม่ต้องคิดว่าเขาจะรวยหรือไม่รวยหรือว่าถูกไม่ถูกไม่ต้องห่วงเขาหรอกเขาเป็นความสุขของเขาเล็กๆน้อยๆเข้าใจไหมเนี่ยฉันพูดภาษาทงภาษาไทยนะนี่เข้าใจบ่
ย เห็นนั่นเขาว่าไหม
อันไหนล่ะ
คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น
บ่เป็นหยังกะสร้างสิเว้าจังได้กะสร้างความสุขของสันความสุขของสันเข้าใจบ่ understand บ่
มัน เงินมันจะจมไปกับตรงนี้ไง
มันบ่ได้จมมันก็ได้ขี่หยังดอกซุมื้อนี่กูก็บ่เห็นจมหยังก็ยังพอมีกินมีใส่มีอยากไปบ่ได้รวยล้วนฟ้าไม่ได้รวยล้วนฟ้าก็มีกินมีใช้นั่นหมามาแล้วหมามาเข้ากล้องแล้วโอ้โหคนหล่อของแม่
สรุปสุดท้ายก็ยังจะสู้ต่อไป
สู้ต่อไปหนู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 มันมากวนเลยโอ้มันมากวนแล้วหนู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 ลูกรักมันมากวนแล้วโอ้หนูหนู้หนู
สักวันหนึ่งก็จะเป็นของเราบ่ โอ ย
หนูพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยหัวหน้า
ไปปิดกล้องปิดกล้องพอแล้วลูกกวนแล้ว
มักคักนี่ มักคักนี่